จริงไหมเนี่ยเพื่อนเราไม่มีที่ไปนะเนี่ยเดี๋ยวดูที่ครับกล่องก่อนทำไงวะเนี่ยครับกล่อง
กินแล้ว กินแล้วครับ
นี่ กล่อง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 มันคืออันไหนวะ
อืม พ่อกินข้าว
เฮ้ยอันนี้ครับกล่องได้ไอ้หวานหาที่อยู่เลยหาที่อยู่เลยเราอะหาที่ปกปักใช่หาที่ปกปักรักษาเลย
หาที่ไปเหรอ
อืม
เราจะไว้อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยแต่คนก็สามารถมาเอากล่องเราได้นี่
ไม่รู้
ใช่
ถ้าเราออกมันก็ยังมาเอาได้ใช่ไหม
พ่อบอกว่ากินแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราต้องหาป่าว่ะเพื่อน ป่าที่เนียนเลย แล้วเราจะเก็บของอะไรไว้
มันต้องเก็บไว้ดิเพื่อนเพราะเราจะไปไหนอะ
ใจตก
บอกพวกลุงภูมิมารับเราได้เปล่าวะ
ได้อยู่นะ
นายบอกดีไหมขอพักอาศัยสักแป๊บนึงอะคืนเนี้ย
น้าอยู่ในดิสไหมวะ น้าไม่อยู่ดิสวะเพื่อน
ไอ้หลัง
ไอหลังก็ไม่อยู่
โอ้ งั้นเราก็คงต้องเหงาว่ะ
ถ้าเราไปทักทายตอนนี้น่าจะมีเรื่องว่ะ
ปลดล็อกรถได้เพื่อน
ทำไงอ่ะ
ขับไปนี่เลยป่าดงพงไพรเลย
จุดไหนล่ะจอน มืดก็มองไม่เห็นนะเนี่ย
ใช่กูมองไม่เห็นเหมือนกัน
เปิดไฟยังไงอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยเหี้ย
ตัวนี้มันเป็นที่คนมาฟาร์มเพื่อนเดินไปได้
ว่าออกไปเราจะตายไหมวะเนี่ย เสียงรถ
ครับหน้าตา
มันเปิดไฟไงวะ
ไม่รู้ นี่ไงกูถึงอยากถามพวกน้า กดเอ็นกดอะไรดิ
กูเปิด
<laughs> เปิดเพลงดู ไอ้หวานเราแย่นะเนี่ย
เพลงมาได้ยินไกลมากเลยนะพี่รู้เปล่า
อุ้ย
ไอ้หวานไอ้หวานลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ทำไม
เอากระเป๋าใส่ตัวก่อนเพื่อน กระเป๋าที่อยู่ในรถอะ
เป๋าไหน กูก็อยู่ในตัวนี่
กระเป๋าไหนก็ได้ไม่เวลาของมันหายเราจะไม่อันนั้นนี่ เข้าใจปะ
อ๋อ
อย่างน้อยของหายก็เหลือในตัวเราอะ
เออ <laughs> แล้วจะของหายดิเพื่อน
ไม่เพื่อนเราโดนไงเพื่อนเราจะได้ไม่เสียหายเยอะเพราะกูเคยโดนกับป๊า
ไม่งั้นเรา ก็เอาถือในมือไว้เลย
ไม่เวลาเราออกมันก็ไม่เห็นตัวเราเหมือนเดิมไม่หวาน
ไม่หมายถึงไอ้อีกกระเป๋าหนึ่งอะเราก็โลภเลย ถือในมือไว้แม่งด้วยเลย
ถูกเพื่อนเป็นความคิดที่ดีมาก
เออ มึงไม่ได้กูก็เอ้ย กูไม่ได้มึงก็ไม่ต้องได้
มันก็เหลือของในมือไว้ด้วยมึงถือยัง
ถือแล้ว แต่แล้วสไนอ่ะเอาสไนเข้ากระเป๋า
อะไรก็ทิ้งไว้เนี่ย
ใช่เหรอไม่เอาเหรอ เหลืออะไรอีกวะ
เขาไม่ได้ไม่ใช่ไม่เอา
VAK กูสาซ่อม กูโลภไปเฮียเก็บไว้ก่อน
ใช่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 เก็บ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 
สไนก็ไม่ได้ว่ะ กูไม่ให้สักอย่างแล้วนี่ไอ้ปืนอะไรเนี่ย
<laughs>
คืออะไรวะ
กูยังถืออยู่เปล่าวะในมือกู
อ๋อ
เอาในมือกูยังถืออยู่ไปเพื่อนขึ้นรถ
มหอ
มึงจะขับได้เปล่าไอ้หวาน
อ๋อ
มึงเอาใส่ไว้ก่อนแล้วค่อยถือเห็นปะ
อุ้ย
มึงเอาใส่ไว้รถไว้ก่อนกูบอกแล้ว
ใช่เหรอ โอ้ย
ไม่งั้นหายแน่
โลภมากลาภหาย เอ้า
มึงเอาใส่ไว้ในรถก่อนเอาใส่ไว้ในรถก่อน
โอเค
กดเป็นรถแล้วก็ลากใส่ก่อนตอนเราจะดิดออกแล้วค่อยเนี้ย
เดี๋ยวว่ากลับมาแล้วไม่เห็นนะ ไปเพื่อน
ไปไป
เป็ดเปิดไม่กล้าเปิดเด็ก
เฮ้ยแล้วกูจะขึ้นรถได้ปะวะอุ้ยตกเหมือนกันนะหวาน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เราจะไปจุดไหนวะเนี่ย
เออ
เราต้องไปซ่อนที่แบบบนภูเขาเปลี่ยวๆเลยอะที่ไม่มี
นี่ไงนี่แหละ
แบบสไตล์กินฟ้า
หมู่บ้าน
มึงใส่ยังมึงเอาใส่แล้วใช่ปะ
เอาใส่แล้ว
เหลือเอื้อนไป ไปไปขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆหาที่อยู่เลยหาที่อุ๊ยมันไม่เช้าอ่ะแม่งมืดพอดี อันนี้คือมึงเร่งเต็มกำลังยังเพื่อน
ไม่ กลัว กลัวผิดทาง
เลิกไว้ไรข้าม
เดี๋ยวเราจะหาจุดหมายก่อน
ฝั่งไหน เราไปหลบแถวบนภูเขาไหม
โซนหนาวอ่ะไปดีไปโซนหนาวไม่ได้คนไม่ค่อยอยู่กัน
C2 เหรอ มันไปฝั่งไหนมึงบอกแผนที่ทางกูหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่ต้อง
ทางนี้ถูกไหม
มือเด็กครับพอ
ขี่ไปตามทางเลยตามทางตามทาง
ไม่
มันจะมีทางให้เลี้ยวอยู่อ่ะ
ออกเพื่อน
ได้ได้ได้ ไปเลย go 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 ไอ้หนุ่มมันไม่มาลำบากกับพวกพี่วะ
ฝั่งไหน
เบื่อ
นี่มึงเห็นภูเขาไหมซ้ายอ่ะ
ซ้ายเหรอ
ไม่รู้เบื่ออะไรไหม
เออไป
นี่
ทางนี้แหละ
ยาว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 
เบื่อมากอะเบื่อเบื่อของจริงเลยอะ
ไม่มีแบบอันนี้เหรอวะแบบตามเขาตามอะไรอะ
อะไรนะเพื่อน
ไม่มีแบบสร้างบ้านสร้างเบิร์นอะไรเหรอ
กับหมอ
เฮ้ยเฮ้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ไหม
ซ้ายเพื่อนซ้ายไอ้นั่นแหละขวา นั่นแหละถูกแล้ว ถ้าปกติอะมันต้องสร้างขอบแมปนะเพื่อน
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่
ต้องสร้างบ้านแถวขอบแมป
หมอ
หรือว่าเราจะไปสร้างอ่ะ หรือว่าจะไปแถวขอบแมปเลยเอาไง ถ้าขอบแมปก็นี่
อยู่ไหน
บน C4 อ่ะมึงเห็นปะ
เดี๋ยว
ขับตรงเส้นเหลืองไปอ่ะ เดินหน้าไปขี่ขี่ไปข้างหน้าดิ
เอามึงบอกทางกูก็ได้ปะ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังกลับหลังกลับหลังกลับหลัง ไอ้ที่แบบไม่มี skill ขับรถ ตรงไปเพื่อนตรง
ตรงนี้เหรอ
ไม่ตรงเพื่อนไม่ตรงไม่ตรง
โอ้ คุยหินไป แล้วขวานี่เหรอ
จอขี่ไปดิ
ใช่ไหม
ก็มันไปยังไงวะเดี๋ยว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 
ทางนี้ไปได้นะ กูปิดไฟก่อน
เฮ้ย มันต้องกลับหลังเพื่อนมันต้องกลับหลังกูก็ดูแผนที่ไม่เป็นหรอกกูไม่ได้อัพอันนี้เป็นแผนที่ กลับหลังไป
ไหน
อ่ะตรงไปคราวเนี้ย
งั้นเปิดตามแผนที่เลยอ่ะมันจะเคลื่อนเอง
ตรงไปดิ อ่าตรงไปตรงไปตรงไป มันจะมีทางเลี้ยวอยู่อ่ะเดี๋ยวมันจะมีทางเลี้ยวอุ้ย ไม่เลี้ยวทางนี้เพื่อนไม่เลี้ยวทางนี้ เฮ้ยเนี่ยมันมีแยกปะ
นี่
อ่ามีแยกไปซ้ายดิ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยไม่ขวาขวา
<laughs>
มัน
ไอ้เหี้ยมันลงไป
ไม่ได้อัพแผนที่มา เออนั่นแหละทางนี้ยาวเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันระเบิดถึงมึงอ่ะ
อุ้ย
ถ้าตัวนี้มันถ้าตรงไหนมีโรงรถอ่ะเราสามารถเก็บได้เลยแล้วก็ทำที่ล็อกได้ สว่านเหมือนเราจะมาผิดทาง
ตรงไหนอะ
กลับหลังไปมันมึงมามึงผ่านทางแยกมาปะ
น่าจะใช่
มันมีทางเลี้ยวปะ เออน่าจะมีหาทางเลี้ยวอ่ะ
อุ้ย
ชนแม่งเลยเออนี่นี่เจอนี่ เออตรงไปยาวไป
ขวาหรือซ้าย
ตรงว่ะ
มีทางเลี้ยวเพื่อน
เลี้ยวไปเลย
เลี้ยวไหนอะ
เลี้ยวขวาก็ได้เออแหละ
ย้อนซ้ายหรือขวา
นี่ซ้าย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  เออ ยิงยาวยิงยาวเขาเนี่ย
ซ้าย ตรงนี้เหรอซ้าย
ไปเออซ้าย มึงจะกลับเข้าไปในเมืองต่อทำไมอ่ะ
นั่นสิ
เอาละเอาแน่
โดนโดย
เราจะหาที่ตั้งหลักปักฐานกัน
โอ้ยโอ้ย
เราจะไม่ไปอยู่กับพวกเขาจริงเหรอวะไอ้หวาน
ฮะ
เราจะไม่ไปอยู่กับพวกเขาจริงเหรอวะ
ไอ้กูก็อยากอยู่อะแต่น้าไม่อยู่อะวันเนี้ย
น้ำไปไหนวะ
รู้สึกอยู่แล้วน่าจะอบอุ่นใจกว่า
จริง เสียวแบบโดนปล้นชิบหายเลยว่ะ อุ้ยแต่เราไปเราไม่ไปมือเปล่านะ
เออ เรามีแบบของแลกเปลี่ยน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจรจากับน้าก็ได้ แล้วน้ำมันล่ะเราจะกลับถึงเหรอ
มันต้องถึงมันต้องถึงมันต้องถึง
มาถูกทางพอดีอะ
โอ้ยยังไม่ตอบกูสักคน ถูกยาวไปเพื่อนจะถึงแล้ว
หรือว่ามีคนดักจองกฐิน อุ้ยอุ้ยกระบุด อุ้ยค้าง
เอาดีไอ้หวาน
มาแล้วมาแล้ว นี่อะไรไม่รู้
ตอนนั้นเราจอดรถไว้ตรงไหนวะ <laughs> ตอนที่เราเล่นกันแล้วรถหายอ่ะ อะไรตรงไปเพื่อนตรงไป นี่เราไปฟาร์มทีทีสามเลยอ่ะฟาร์มแบบรวยอ่ะฟาร์มทีอ่ะ อืม มันจะมีเมืองข้างหน้าเพื่อนเราพักเมืองข้างหน้า
จะพักเมืองข้างหน้าเหรอ
ใช่ใช่หาลงจอดรถอ่ะ
เราซ่อนไว้ไหนอะ
เราต้องซ่อนไว้ในป่า
อุ้ยกระตุก
นี่ ดีนะหวานอัพ skill ขับรถมา
ไม่งั้นเอารถมาก็เท่านั้นเหรอ
นี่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 
ตอนป่าไหนอะ
เดี๋ยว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 ขี่ไป มันต้องมีโรงรถเด็
นี่เปล่า
นี่นี่โรงรถนี่ใช่ใช่ใช่
จอนไปเปิดรถลงรถดิ ระวังนะเพื่อน
ครับ
เราจะถอยเข้าเออต้องถอยเข้านี่หว่า
เดี๋ยวกูดูที่ทำโรงรถก่อนนะ ที่ล็อก
แบตเตอรี่
ล็อกเลยนะ
ฮะแล้วกูจะออกไงอะ
ล็อกเลยนะ <laughs> ไม่มึงออกได้มึงอยู่ในสคอต
เออ
เอาออกมาก่อนเลย
เอา
ปึ๊บ